เห็นอะไรเห็นแล้วข้างบ้านข้างบ้าน
มันไม่ใช่บ้านแล้ว
เฮ้ยซ้ายซ้ายมีตัวหนึง
โอเคน็อกไปสามคนแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหน
ซ้าย ซ้าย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 
เฮียยิงไม่ถึง
สามตัวสี่ตัวเลย
โอเค มาก
โอ้โห
เยี่ยมมาก ลาก่อน
คืออย่างที่บอกเลยคนคนขับแม่งไปก่อน
ยิงกันเอง
ตามครบเลยตามครบเลย
คนละฝั่งไปดิ
ได้ ก็ระวังมันโผล่ข้างบน ลงลง ตายไปหนึ่งคน ถ้าเจอซ้ายขวาให้เอาตัวไหนก่อน
เอาไปละ
ขวา
ลง
ขวา
เห็นวะ
ลงไปตัวหนึ่ง
ตายละ ไม่ได้
กระตุกกระตุกแล้วหล่นไปแล้วโอเคไม่หล่น
สองคนเลยว่ะเฮ้ยปืนไม่มีชิบหาย ไม่ปืนสิ
กัปตัน พี่ใบอ่ะปืน
โอ้ได้ละ
พี่ยิงมัน
เยี่ยมได้ปืนอย่างเร็ว
มันอยู่บ้านข้างๆกูกูอยู่บ้านที่มีชั้นสองอะ เอ้ย
สองคน
โหก็ตุกมากมันวาร์ปมายิงเฉย อะไร
อ้าว
อะไรเนี่ย
อ้าว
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 ไป
เออเออ
ลงหลุมไป
ลง โอ้ยตลก ขับไปโพแน่เลยวะ
ถนนนู่นใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
ไหนวะ
น็อกไปคนหนึ่ง
กำลังเติมเลยโอเค
ไป
โหดิ้นแบบ
อ้าวมีคนไปมอไซค์ล้มตรงศพเก่าอ่ะสามท่าน ยิงยิงเล่นนะ
คืออะไรวะ มันยิงมึงนะก็
น็อกน็อกน็อกไปคนหนึ่ง
นิ่งเลยว่ะเราสามารถขึ้นไปจากทางไหนได้ไหมนะอยากจะปีน มอไซค์มีทางไหนให้เหินขึ้นไปอุ้ย ยิงมึงเหรอ
ใช่ยิงกู
ปล่อยไว้ที่เราต้องเน้นบ้านนี้ก่อน
แป๊บนึง โอเคตายแล้ว
เย้พี่ไบร์ทว่ะ อ่าวิ่งรอดแล้วโผล่ไหมไม่โผล่หรอ ไม่หรือวะ
ยิง
มันยืนรออยู่ตรงทางขึ้นเห็นตูดมันอะแต่ไม่เห็นตัว
เคอยู่ในวงอะ เดี๋ยวเรากูขึ้นไปดีกว่า
น็อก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 ไปแล้วคนหนึ่ง
เคเคกำลังวิ่งโอ้โหไม่มีทางเข้าอ่ะเนี่ยด้านนี้ ชิบหาย หรือว่าถึงมันยังไงไหม
มันกำลังชุบเพื่อนอยู่ครับ
ตรงบันไดเหรอหรือตรงแถวไหน
ต้องขึ้นขึ้นบันไดไปแล้วน่าจะเห็น กูโดนยิงจากทางอื่นต้องเปลี่ยนจุด
โอเค
สวยสวยตายหมด ออกมาละ
ในอ่างน้ำเราลงไปนอนได้ปะ เฮ้ยดีเลยอ่ะไป
ไปน็อกไปคนหนึ่งตกใจมากมันพยายามยิงกูมันก็โดนน็อกไป
เย้โหดไว้
อ่า
แสดงว่ามึงต้องสายเอ็มปืนนี้แล้วเนี่ย
เออต้องเปลี่ยนปืนละ
ได้ปืนนี้เมื่อไหร่มึงทิ้งค่าไปเลยเออ ขึ้นไปจับหลังท้ายได้ไหม
โอ๊ยไม่ได้แล้วว่ะ
โอ้โห สุดยอด
หงายเจ
มีคนมีคนมีคน โอ้น็อกไปคนละคนซ้ายอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายต้นไม้ซ้าย
โอ้ชุดหมด
ต้นไม้ซ้ายตามรั้วต้นไม้ซ้าย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวอ้อมไปไป
นั่นน่ะนะวิ่งมาสู่ต้นไม้
ทำไมยิงไม่ตายเลยวะเขาไหลลงมาครับ
ติดรั้วเหรอ
เออติดรั้วหมดเลย
กำลังอ้อมขึ้นไป
อ้าวชิบหายแล้วหันหลังกล้อง
ชัวร์ว่ามันอยู่ในบ้านนั้น
ไม่รู้ว่ะจะวิ่งหนีไปแล้ววะ
ไปยัง
ตายละตายละ
โอเค
โอ้ย
ไปยัง
บ่มีอีหยังมาพังทลาย กูเข้าใกล้อีกนิดนึง
เราวิ่งไป
น่าจะเก็บ airdrop ไปแล้วกำลังเมามันกันอยู่
อะไรก็ไม่มีสไนอาจจะเป็นระดับคา
เออโอเคกูใกล้บ้านที่มันอยู่แล้วไปน็อก
นี่พี่ใช้
ตาย
ยู เอ็ม พี ไนน์ เข้าไปต้นนั้นแล้วกัน
เจอแล้ว ตายมีคาด้วย
โอเค สวย
อ้าวบ้านนี้แม่งเข้าในไม่ได้
ไอ้ดำลงไอ้ดำลงแล้ว กูวิ่งเข้าไปชิดระดับหนึ่งก่อนเลยแล้วกัน
มันเปลี่ยนห้อง
มันน็อกไปคนนึงอ่ะไอ้ตัวนั้นก็เดินเดิน
ได้มันเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
อ๋อเปลี่ยนเพราะมันปาระเบิดเว้ยเมื่อกี้ ตอนนี้น่าจะชุบกันอยู่
ยังอยู่ข้างบนยังไม่ชุบยังไม่ชุบ เข้ามาใกล้ๆกูโอเค
ยังไม่ชุบกันกูปาระเบิดขึ้นไปเออไม่มีว่ะ แป๊บแป๊บกูมองจากข้างนอกก่อน
อยู่ห้องน้ำห้องน้ำ โอเคตายหมด
โอเค
โหมัน เอาจริงดิ
เราต้องขึ้นบ้านสามชั้นก่อนอะ
ดับหมู่บ้านนี้มันสุดยอดเฮ้ยอยู่บนหลังคาชิบหายอดอดเก็บเลย
อ่ะแล้วงี้จะทำยังไงอะ
เออรอรอแคมป์รอยิงคนเลยรอยิงคนเลย มันอยู่ทางขวาทางขวาเราต้องลงซ้าย
กูลงแล้วกูลงแล้ว
โอเคกูกูกูช่วยมึงก่อน อ่ะ
ทาง
อ่ะกูยิงคนก่อนแล้วกัน
ไปยืนช่วยกันในบ้านเลยไปเออ เข้าบ้านก่อนไว้เข้ามาชุบกูก่อน เดี๋ยวมึงตายด้วยเดี๋ยวจะยาก
ระเบิด
Come come come
เราจะตายเร็วขึ้นปะดูเลือดพี่ขอบดิ
ไม่นี่หว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบสบายสบาย
สบายอยู่แล้ว
มันยิงกันเองอยู่มันยิงกันเองอยู่ขอบคุณตี้อื่นที่เข้ามาช่วยเรา
กูหาอะไรกินในถ้วยนี้ก่อน
โอ้โห
เอาไฟไป ถึงหรือเปล่า อ้าว
ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ไม่ธรรมดา
มันยิงใครอะ
มันยิงกูมันยิงกู
เออมีมันออกไปหลังโกดังทางซ้ายป่ะ
โอเค ยิงตายไงยิงตายโอ้
โกดังมีนะคนหนึ่งโกดังคนหนึ่งระวังระวัง อ่าน็อกน็อกตัวนอกโกดังด้านซ้ายไปแล้ว
ระวังมินมีระเบิดมีระเบิดอ๋อ
เอามันคือตัวเนี้ยแหละถ้างั้นมันก็น็อกอยู่ข้างนอกอ่ะมิ้นฆ่าอะไรก็ได้ ออกมาออกมานอกโกดังด้านซ้าย
เฮ้ยเสียงอะไร
เออเสียงเท่จัง
ตามเสียงไหมครับ
ไป
อ่ะมีหลังโกดังหลังโกดัง
เฮ้ย
เฮ้ย
หันไปข้างหลังโกดังเลย
ออกไอ้หมู่บ้านข้างล่างไงใช่ไหม
มันน็อกอยู่นี่ไงอยู่บน
นี่ไงนี่ไงเดินแล้วเดินแล้ว
เห็นนะ นี่นี่อยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ยโอ้ยหนึ่งนัด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
มีสองสามตัว
มีตี้ขวาด้วยนะต้องระวังนิดนึง
โอ้คนเยอะคนเยอะ
โอเคตายตายตายตัวตัวที่คอปตาย
รถเกือบระเบิด
มีตี้ขวามีตี้ขวา
ตายแล้วเหรออยู่ตรงต้นไม้อะนะแถวต้นไม้อะ
ไม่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 คนละตัวกัน
ใคร
ตี้ขวาอยู่บนโบสถ์
พี่พี่ไปข้างหน้ามีด้านขวาพี่ไปข้างหน้ามีด้านขวา
หน้าหน้ากูคนหนึ่ง
โอเค
หน้ากูเลยอะ
แป๊บนึงนึงโดนยิง
แล้วก็บนเนินบนเนินหลังโบสถ์
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ตัวที่ยิงกูตายไปแล้วใช่ไหมตอนแรก
มีคนยิงกูอีกคนนึง
เอายาปะ
บนเนิน
เอายา
บนโบสถ์บนโบสถ์ยิงมา
ยังยังวินยัง เฮ้ยเห็นว่าบนเนิน เฮ้
ตายแล้วตายแล้ว
เคเคเค เฮ้ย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  เฮ้
ไม่ ไม่ไม่
ย
กูเห็นตัวมึงหลุดจากมอไซค์ออกมา
กูลอย ขึ้นไปข้างบน โอ้ยเจ็บมึงนำไปก่อนเลยก็ได้ อ่ะมีคนไหวมีคนไหว เย้
ไหวอยู่
มาขึ้นรถกูเลย
ไม่มีเว้ย ดอกใหม่มาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวได้อันนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้านั่นปะวะ น่าจะตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้ายตรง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  ขวานิดนึงอยู่ตรงบ้านอะอยู่ตรงบ้านเลยอยู่ตรงบ้านเลย โอ้ ไอ้ตาย ไอ้สัตว์แอร์ด
โอ
อป้ โอ้โห
ตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมด
สวยสวยสวย
โหดบ้าโหดบ้าโหดบ้า
สองคนเลยเหรอ
เออสองคนเลยอะค่ะ
หล่อหล่อมากมากหล่อมากมาก
หล่อว่า
ทอมมี่ว่ะกูเอาแล้วกันกูมีกระสุนเยอะ
ถ้าเจอแล้วอย่าเพิ่งโอ้ยเชี่ยมึงอันตรายที่หาย
หาไม่เจอหาไม่เจอแล้วกูต้องคานเข้าไปวะ
เห็นยัง เฮ้ยมันปาระเบิดกลับมาที่เดิมอ่ะ
โอเคงั้นแปลว่า
ว่ามันอยู่ข้างหน้ามึงอีกเลยเอ้ยนั่นแหละเนี่ยมันอยู่
กูเจอมันคนหนึ่ง
E นะเดี๋ยวกูรอนะ
กูเจอตัวที่มัน กำลังเดิน
กูรอให้กูรอให้
โอเคโอเคมันมองมึงอยู่ตัวหนึ่ง มันวิ่งหนีว่ะบ๊อบ มึงต้องน็อกเพื่อนมันอะ
ไม่เห็นกูยิงไม่ได้ตรงตัว อยู่ตรงหินข้างหน้ากู ข้างหน้าเนิน
โอเค
โอ้ยเชี่ยปาระเบิดเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
วิ่งแล้ว
บ๊อบข้างหลังมึง มีคนหนึ่ง
เห็น เห็นยัง สวย เฮ้ยมีอีกเหรอ
เอออีกคนหนึ่ง
ไกลปะ
ก็ใกล้อยู่ อยู่หลังเนินนั่นเลยอะถ้ามึงเห็นมันนะ
อ๋อเห็นศพแล้ว เฮ้ยแล้วอยู่ด้านขวาขวาหน่อย
เออเนี่ย มันปาระเบิดมา
เปิดร้อย
สุดยอดบ๊อบ
คาด้วยแฟกกระเนต
สมุนไพรธนาคา
ที่ยิงกันตรงไหน เห็นแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นวะ
กูต้องเห็นนะ
ไม่เห็นอ่ะ
ตามมาตรงนี้บ๊อบ ไม่เห็นตัวเลยว่ะ หรือไม่ใช่มองไปโดน headshot เจอแล้ว
เฮ้ยมีเสียงได้มาก ได้มากซ้ายซ้ายซ้ายมากเห็น ถอยก่อนนะกูจะอยู่เดินข้างล่าง
มึงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อหล่นเหรอ
อยู่ข้างล่างมึงฆ่าสองตัวยัง
เออฆ่าแล้วฆ่าหมดแล้ว
เฮีย แม่งคือมึงยิงมันอ่ะแต่มันหันมาเจอกูอ่ะมึงเก็ตว่า
เข้าใจมึงก็หล่นลงไปเลยไง
ไอ้เหี้ย คือแบบกูเพิ่งขึ้นมาเนินแบบกูเพิ่งเห็นมันแล้วมันยิงหัวกูหลุดเลยอ่ะ โอ้โหยิงกัน
เคน็อกไปคนหนึ่งเหมือนกัน เคมีคนพยายามกลับมายิงเรา
กำลังวิ่งออกมา
เออ กล้องยิงสุดยอด เข้าเลยเข้าเลย กล้องกล้องเอาให้หมดเลย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง โอเคลงไปแล้ว ตายหมด หมดทีมเลย
มีรถมา
ไปช่วยยิงแล้ว
ดูอยู่
โอ้ยโดนตัวอื่นยิงถ้าเกิดเดินออกไปอะทำไม่ได้ช่วยยิงไม่ได้ต้องปาระเบิดไปครับพี่รุธ โอ้ย เอส เค เอส เล่นกูแล้วมึง ช่วยด้วย ตรงนั้นเหลืออีกหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว
รอไปไป
ตายหมดปะ
ตายหมดตาย กูไม่อยากวิ่งชุบไปชุบมานะไป <laughs> อย่าตาย มันยิงไม่แม่นอ่ะ
กูหาสไนที่พี่รู้หรือมันยิงกันแถวเราอ่ะมึง
อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมาแอบตรงนี้ดิเข้ามาเข้ามาเข้ามา หยุดหยุดหยุด หยุดเมีย
มีมี
เจอยังไว้
มีมีข้างหน้ากูข้างหน้ากูตรงหินข้างหน้ากู
โอเคเดี๋ยวไปหาแป๊บ
ชุบกันอยู่ เจอว่ะทั้งแก๊งเลย
ระวังเห็นอยู่ โดนไปนะ
พี่ยิงตรงไหน
เข้าโซนเข้าโซน
เพื่อน ข่าวเอาไว้เอาไม่งี้
พยายามอยู่ไอ้ข้างหน้านี่ยิงจังเลยเว้ย
หัวหัวโตอ่ะ
เยอะมากเยอะมากทำอะไรไม่ได้ต้องเข้าโซน
บ้านไอ้ป่าข้างหน้ากำลังยิงมึงไว้ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน บ้านรอด
ไอตัว เอส เค เอส นี่แม่ง
เออมันยิงไม่ค่อยแม่นนะ
อุ้ยในบ้านมีในบ้านมี ตัวยิงคางมาเห็นปะ
โดนยิงจะตายละจะล่วงละ
อยู่ไหนวะ
โดนยิง
รถหาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ
อุ้ยชิบหาย
ข้างในบ้านในบ้านตรงประตูตรงประตูบ้านซ้ายบ้านซ้าย บ้านซ้ายหน้าขวาบ๊อบขวาบ๊อบ
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เร็ว
ขวาบ๊อบอยู่ตรงประตู
ตรงไหนวะ
น็อกไปคนหนึ่ง
ใครยิงข่าววะรำคาญวะ เห็นปะ
เอาใกล้
สวยสวย
ๆเฮ้ยตามไปตามไป
ตามอยู่ตามอยู่ ลงควันขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นมันแหลก
พอแล้วตายแล้ว
อ้าว